สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเนี่ยมา stream เกม มาเติ้ลทูสองมาเติ้ลทูกันเลย โอ้ โห มันจะวิ่งหลาแล้วจะวิ่ง มันได้ชิวๆเลยว่ะ เฮ้ยปิดปิดปิดไว้ก่อน
Check to auto-replenish stamina for our players before a match.
ไม่ให้ไปอ่ะทำไมอ่ะ มีปัญหาเหรอ เนี่ยเนี่ยหยุด
The whistle has been blown to start this much-anticipated game.
จะโดนมันยิงแล้วอลิสันเบเกอร์อลิสันเบ เกอร์
Splendid save.
บึม
A great pass. He adjusts and shoots.
โอ้จง น้องลิงจะออกจากป่า โอ้ย
A low pass into the area down.
บึ ม โอ้
Our new goalkeeper is awesome. He really helped us to break up our opponent's attacks.
ดูด ลงมาเลยลงมาเลยเหยียบเอาเหยียบเอาเหยียบคอหมอหนึ่ง สอง
A cannon from long range.
สาม โอ้ ยมัน
They attack with a combination of long-range attack and individual performance tactics.
นี่ก็หนืบ เกิน
We should figure out a way to defend.
มันจะปีนหนีออกไปแล้วมันจะปีนหนีออกไปแล้วอย่าปีนนะปีนหนีออกไปเด็ดขาดเข้าใจไหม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  ใจไหม ใจไหมใจไหมใจ ไหม
New tactic executed.
ใจไหม
Let's see how it goes. The defender managed to clear the threat.
หนีไม่ได้อย่างนั้นก็ออกไปไม่ได้
The second half is underway.
จาก พื้นที่เขตคอมเราไปก็ออกนอกห้องไม่ได้ เป็นไรเป็นไรร้อนตัวเรา อะ
Here goes a through pass.
มีอะไรปิดปกปิดเหรอ
He adjusts and
เย้
he's active in the penalty area. The game continues.
ไม่ค่ะ เป็นเป็นเป็น เป็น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  บุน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 
Low cross comes in from the left. He charges the shot. Goal!
The goalkeeper strained every muscle but failed to save it.
เฮ้ยมันออกได้เฉยออกได้เฉย
Kick off again.
มันมันอยู่นี่อยู่นี่สลับไปสลับไป สลับก่อน สลับปิดปิด
Our right wing defender performed badly in the first half. We need a better player in this position.
ต้องติดกัน ต้องมันก็แบบอยู่นี่อยากให้มันออก ย่ามมันคือชิป ดูดิดูดิดอกได้ไหม ดูดิ โอ้ยทีเดียวทีเดียวพี่น้อง ทีเดียวพี่น้อง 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 ทีเดียวทีเดียวแม่งยังไม่หลุดออกมาได้เลยอะ ดูดิเดี๋ยวได้ไหมโดดได้ไหมโดดยังไง โดดได้ไหม หัวสัตว์ พยายามจะสูบแม่ง อืมอืมอืมไม่เอาไม่ ไม่เอา จะขังมันไม่ถูกกูแค่ต้องการ ที่มันห้ามออกไปจาก อีตัวนี้นี่ดื้อใช่ไหม ดื้อมากเลย ทุกคนเป็นไง เลเวลสองแล้ว ถึงปะล่ะ ถึงปะล่ะถึงปะล่ะ
We should scout for a better right wing defender.
ซ้ำเอาซ้ำเอาง่าย อธิบายใจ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  ทุ่มนักเตะมา ขอเอ็นบวกเถอะ สาธุเควินเดอะบอย ใครอะ เอบวกใครอะ ลงนามเหรอ อ๋อ เคยเห็นอยู่ ได้ปะใคร ขอแค่วิดเดอะบอยเควินเดอะบอย เอ้ย อันนี้ก็ตึงเหมือนกันนะน้อง ตึงตึงตึงลงนาม มาจ้างมันมาแปดร้อยเคโอ้โหบ้าบอ นอนตรงนั้นแหละนอนตรงนั้นแหละน้องมันนี่เอ้ยลักกี้ ขี้เหนียวอะเราอะเราอะขี้เหนียว ทุกคน มาแนะนำแต่เราไม่อยากได้ เอเพิ่มมาสองร้อยมา เอ้ย เอส Porsche กับ Porsche แล้วมันฟินฟินฟินผมชื่อพอดรู้ไหมมีใครรู้บ้าง ใครรู้ตั้งมาตั้งแต่ตั้งแต่ผมเปิดช่องแรกๆคอมเมนต์มาน้อง
Whistle has been blown to start this much anticipated.
น้องชายเล่นแผนบุกเลย เล่นแบบลูกชิงโด่งป้าล่ะ ลูกโด่งไปเลย
The coach decided to change tactics.
ลูกโด่ง ข้ามหัวไง ฝึบโอ้โหย
A swift steal.
ชี้หาย ถ้ามีคำหยาบขออภัยด้วยนะครับไม่ออกเราได้เราได้ เอ้า
Through.
ตั้งรับดีตั้งรับดี ตั้งรับ ตั้งรับกลาง ตามตัวเลย เจ้าโด่งดี ปิดปิดป้องกันตัวให้หมดเลย โอเค
With the changing situation, the coach made his
เดียวเดียวอะเป็นไง S B S B S B ฮูฮู S B S B S B จุกจู จุกกี้จุกกี้จุกจุกจุก เล่นแผนกลางเหรอ เป็นลูกโด่งชิงเลย
The coach changed tactics. Will it make any difference for the team? The first half is almost over.
ลูกโด่งเห รองัดงัดเลย งัดเลย
Let's see if there's any surprises left.
ฟาวฟาวฟาว อย่าเตะเลย บอกแล้วอย่าเตะให้ส่งโอ้ย
The two teams have changed ends.
ไอ้ลูกทีม แม่งไม่เคยฟังผมเลยลูกทีมเนี่ย แต่บุกมันเราก็ต้องไปซ้ายดิ ไปขวามันจะดีไหม พื้นล่า ลูกเดี่ยวเล่นลูกเดี่ยวดิ
The coach changed tactics
ฟึบนี่ไงลูกเดี่ยวลอดดากสับฟับ ลูกเดี่ยวนี่ไง
A nice through pass.
บัม บัม
The opposition.
มันทำออกแล้วได้เตะมุมครับ เอ้
A shot.
โอ้ my god ใครจะไปคิดว่าผมจะรอดปะตอนนี้ที่กำลังมันที่ผ่านก็มีเรื่องนี้สิบจริงชีวิตเกิดมูถ้าเกิดว่าไม่อย่างนี้พี่จะเรื่องของเรื่องของ
The game continues.
ลูกของบอยเอ็ม ที่เกิด
Passing it back to restart the attack.
ฮะโอเค เอามาทำไมมันทำไม ลงโทษที่ลักกี้แล้ว ลักกี้เป็นไรร้องไห้อะเป็นไรอะร้องไห้ทำไม ร้องไห้ทำไม ร้องไห้ทำไม ร้องไห้ทำไมเป็นไร เป็นไรเป็นไรเป็นไรร้องไห้ทำไม ไม่ต้องกลัวไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวพี่นี้ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว
A breathtaking victory. The strikers weren't good enough at creating and seizing chances. It's time to increase their power.
ไม่ต้องอุ้ยอัปเดตโอเควิ the boy No no no
The power increase.
no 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 no
Let's try them out.
no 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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืม อืมใจเย็นใจเย็นใจเย็นรู้ว่ากลัวไม่ต้องกลัว เดี๋ยวปกป้องเอง ใครกล้ามาทำร้าย ลูกฉัน ใครกล้ามาทำร้ายใครใครฮะ ชิบหาย โอ้ย อีกแล้วต้องเหงาอีกแล้ว มันประตูไก่มากเลยอะประตูมันอะ เรามีกัน S บวกเรามีทุกตัว S A M B S เรามีหมดอะเรามีหมดอะทำไมอะ ไม่อะ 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 เล่นแผนบุกดูที่กำแพงมันเป็นยังไง มาเล่นลูกโด่งอ๋องั้นเราก็ลองปรับเป็นซ้ายดิก็มีหลอดว่ะ เล่นลูกเดี่ยวปะล่ะเล่นลูกเดี่ยวแต่ว่าเป็นกลางลูกโด่งมันก็จะฟืบข้ามหัวประตูไง ไอ้ลูกตรงมันจะยิงปังปังปัง มัน จะต้องสุ่มทางไปซ้ายไปขวา
Coach changed tactics. Any difference in the team?
ป่ายซ้ายป่ายขวาหมายซื้อ ไม่ขายไม่ซื้อไม่ขาย จางมานี่จางมานี่บอกแล้วเล่นลูกเดี่ยวนี่คือ เสร็จหย่อสีหม้อสองห่อใส่ไข่ไม่ล้ำหน้า
Great strike! It's in! He's active in the penalty area. Kick off again.
ไม่นะ
A through pass. Pass down the middle. A tremendous goal! He grabbed the chance and took it. Brilliant. Kick off again. The first half is almost over. Let's see if there's any surprises left in store.
ฟังนะก่อนจะซิ่งผมต้องลาออกไปแล้วล่ะ
Ready to attack on the left flank.
ก่อน จะวิ่งกูต้องกิ้งมาก่อนแล้วยังไม่ นี่คือท่าทองเท้าของแท้ต้องลุงตู่ครับ
The second half is underway.
ก่อให้ไปกับผู้ก่อยผู้พา
Rashford. An unexpected shot. And another one. He's doubled his tally for today. The game continues.
ไอมอจะมอต้นคือดีแต่เป็นสตรีไม่อยากเป็นเอนเตอร์ดาพลูโต และนี่คือเสียง เด็กเปรตแข่ง
Players need to be careful towards the end of the game.
แรงมันกับ อี
Here goes a through pass.
บอลโลก วะแล้วนะเว้ย
Tackled.
เฮ้ย เฮ้ยแล้วมันกันนะเว้ยอืมโลบากู้โลบากู้เออสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
Perfect chance to counter.